ก็ที่ผ่านมานะคะด้วยความที่ครอบครัวของเรานะคะอาจจะไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่เราเล็กๆนะคะแต่ว่าเราก็สนิทกับพ่อค่ะเพราะว่าจะโทรหาแล้วก็ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆพ่อก็จะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็น่ารักค่ะคอยให้กำลังใจเราตลอดพ่อก็จะคอยสอนคอยบอกว่าให้เราทำตัวดีๆวางตัวดีๆแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างค่ะที่พ่อคอยบอกเราตลอดที่เรารับรู้ได้นะคะแล้วเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะ
ก็บอกว่าให้ดูแลตัวเองดีๆค่ะ
คุยกับ
ให้รักกันพี่น้องที่พ่อบอกนะให้ดูแลนะแจ๋วใช่
ไม่ให้ทะเลาะกันใช่
สุดท้ายเขาพูดอะไร
ครั้งสุดท้ายคือว่าเราอยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะคะเพราะว่าเป็นคนมาดูพ่อตลอดพ่อก็จะเริ่มพูดว่าทางที่เขาก็พูดมาตลอดนะคะว่าให้ดูแลกันแต่ว่าเหมือนเขาจะย้ำมากขึ้นว่าคอยดูน้องให้ดีๆนะพ่อเป็นห่วงน้องเพราะว่าน้องจะเหมือนกับว่ายังทำตัวเป็นเด็กอยู่คำพูดของพ่อนะคะพ่อก็บอกว่าอย่าทิ้งน้องมีอะไรก็ให้ดูแลน้องดีๆค่ะ
ใช่ส่วนมากพ่อจะบอกกับพี่
ตลอด
แล้วแล้วแล้วณตอนนี้รู้สึกยังไงผ่านไปประมาณเจ็ดวัน
ตอนนี้ก็ครบเจ็ดวันนะคะที่พ่อจากไปจริงๆแล้วนะคะก็มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่สาหัสเหมือนวันแรกที่รู้ว่าไม่มีพ่ออีกแล้วบนโลกใบนี้นะคะแต่มันก็ยังรู้สึกในใจมันก็เหมือนใจมันก็ยังโหวงๆอยู่เนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าต่อไปถ้าเรามีปัญหาอะไรเราจะบอกกับใครเราจะโทรหาใครใครจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับเราอะไรแบบนี้ค่ะ
มีคำพูดอะไรที่เขาพูดกับเราบ่อยสุด
บ่อยที่สุดก็ พ่อเขาจะก็จะบอกตลอดแค่ว่าเขาบอกว่าเราเป็นพี่เราเขาไม่ค่อยห่วงเราเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วพ่อก็จะย้ำแค่ว่าให้ดูแลน้องให้รักน้องแบบเนี้ยค่ะ
กับหนูพ่อเขาไม่ได้ค่อยได้บอกอะไรค่ะ เขาก็จะบอกแค่นี้แหละบอกกับพี่ว่าให้พี่ดูแลแค่
ใช่เพราะเหมือนกับว่าพ่อมีอะไรก็จะชอบเหมือนโทรหาเราเป็นพี่อย่างนี้ค่ะเหมือนกับว่าให้เราเป็นคนเหมือนไปแบบบอกน้องอีกทีนึงดูแลน้องแบบเนี้ยค่ะ
สมสมมติถ้าแกฟังอยู่ตอนนี้มีอะไรอยากจะบอกแกไหมเอาเริ่มจากน้องก่อน
ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงพ่อค่ะ คิดถึงทุกวันไม่รู้ว่ามันจะผ่านไปยังไงเหมือนกันต่อจากนี้นะ
ก็อยากจะบอกพ่อว่า ขอบคุณแล้วก็ ขอโทษที่อาจจะขี้น้อยใจไปบ้าง ไม่ค่อยเข้าใจพ่อไปบ้าง แต่ว่ามาถึงวันนี้ก็รู้แล้วว่าพ่อรักเราสองคนมากจริงๆ แล้วก็อยากบอกพ่อว่าไม่ต้องเป็นห่วง หนูสองคนรักพ่อมากๆให้พ่อไปให้สบายอะค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกเลย ขอบคุณ
ขอบคุณทั้งคู่เลยนะครับ